ไปดูกรณีของ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ก็ถ้าจะพูดภาษาชาวบ้านเข้าใจกันง่ายๆนะ
ครับ
ก็วันนี้ ขึ้นเขียงแรก
<chuckles> ขึ้นเอาขึ้นเข่งแรกอะ
นะ ขึ้นเขียงแรก
อา
ซึ่งขึ้นเขียงแรกเนี่ยก็เนื่องจากว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็จะมีการประชุมพิจารณาคำร้อง กรณีที่สมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสว40 คนเนี่ย เข้าร่วมรายชื่อนะฮะตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 นะเสนอผ่านประธานวุฒิสภาเพื่อส่งเรื่อง ให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นพิจารณาวินิจฉัยความสิ้นสุดลง ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินและตำแหน่งรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของนายพิชิตชื่นบาน กรณีมีพฤติกรรมฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรม
อือฮึ
อย่างร้ายแรง
ครับ
นะก็เป็นกรณีที่ นายกเศรษฐานั้นได้มีการทูลเกล้าเสนอชื่อ
อือฮึ
ของพิชิตชื่นบานนะฮะเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกแล้วก็มีการแต่งตั้ง
ครับ
นะฮะขึ้นมาว่าตรงนี้เนี่ยมันจะ ขัดแย้งกับเรื่องมาตรฐานจริยธรรมอย่างไรหรือไม่
อือฮึ อืม
40 สวก็เข้าชื่อกัน
อา
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นการเข้าชื่อกันได้อย่าง
<chuckles>
แยบยล
ครับ
แนบเนียนและที่สำคัญ
ครับ
เงียบกริบ
อื
คือโดยปกติเนี่ยต้องบอกว่าสวจะทำอะไร
ม อือฮึ
จะล่ารายชื่อกันเอา5รายชื่อ10รายชื่อเนี่ยมันก็เป็นข่าว
อะฮะ
ดังสะพัดไปหมดละแต่นี่40รายชื่อ
ครับ อืม <chuckles> 40รายชื่อ
นะ
เออ
เรื่องของเบื้องลึกเบื้องหลัง
ครับ
ตรงนั้นเดี๋ยวว่ากันเอาเป็นว่าช็อตเฉพาะหน้านี้
อือฮึ อือฮึ
ดูว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับ
อืม
หรือไม่รับ
อืม
ทีนี้รับไม่รับเนี่ยมันก็จะมี
ครับ
รายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ คือกรณีไม่รับเลย
อาอันนี้
อันนี้ก็ถือว่า ตรงไปตรงมา
อา
นะไม่มีดีเทลเพิ่มเติมไม่รับคือไม่รับ
ครับ อาจบไปเลยนะ
นะตลาดหุ้นที่มี overhang อยู่ในระยะสั้น
ครับ
ก็ จะถือว่ามีปัจจัยเชิงบวกเข้ามาเพิ่มเติมให้
อาๆใช่
นะฮะอันนี้กรณีที่ไม่รับ
ครับ
แต่กรณีที่รับเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น 1.1 กับ 1.2 นะฮะ
อือฮึ
1.1 คือรับ
อือฮึ
แล้วไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวก็รอการพิจารณาคดีไป
อือฮึ
1.2 รับแล้วต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
ครับ
เอาละฮะตรงนี้ sentiment เชิงลบมันอาจจะมีมากขึ้นสำหรับตลาดหุ้นไทย แต่ก็อีกนั่นแหละเรื่องนี้เอง
ครับ
ถามว่าจะคาดเดาไปอย่างไรมันก็เป็นเรื่องของการคาดเดาเป็นเรื่องของการตั้งสมมติฐาน
อือฮึ อาๆครับ
นะฮะแต่ถ้าย้อนกลับไปดูในอดีตในเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกัน
อือฮึ ครับ
คือเป็นกรณีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา
อา
นะที่ก็มีกรณีคล้ายๆกันแหละ
ๆครับ
นะแล้วก็ศาลเองก็มีการรับคำร้องแล้วก็สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ลงชั่วคราว
อืม
ที่ย้อนกลับไปวันนั้นเนี่ยกรณีของนายกประยุทธ์
ครับ อือฮึ
นะ ตลาดหุ้น
ครับ
ตอบรับอย่างไร
ก็ถ้าดูจากสถิติตอนนั้นนะครับตลาดหุ้นก็ตอบรับในวันแรกนะฮะลงประมาณสัก 0.12% ในวันแรกนะวันที่มีคำสั่งจากศาลรัฐธรรมนูญออกมานะครับแต่ว่า3วันถัดมาตลาดหุ้นกลับมาบวกได้ 0.67% เพราะนั้นก็ในความหมายก็คือว่าตลาดหุ้นจะตอบรับในระยะสั้นๆเท่านั้นเองวันถึง2วันเท่านั้นเองนะฮะอันนี้สถิติจากกรณีของ อดีตนายกประยุทธ์นะที่โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ณขณะนั้นนั่นเองนะครับ
ซึ่งคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยจากทางเอเชียพลัส
ครับ
นะฮะก็ระบุว่าประเด็นทางการเมืองเนี่ยก็กลับมาร้อนแรงนะครับแล้วก็แน่นอนว่านักลงทุนเองรอดูความชัดเจน
ครับ
เรื่องหลักๆก็คือกรณีของศาลรัฐธรรมนูญนะฮะว่าจะเป็นไปในทิศทางไหน ซึ่งในแง่ของสถิติแล้วเนี่ยตลาดหุ้นไทยย้อนกลับไปวันที่อดีตนายกประยุทธ์เนี่ยเคยถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวก็คือในวันที่มีคำสั่งเลยเนี่ย
ครับ
ตลาดหุ้นปิดลบลงไปเล็กน้อย
เล็กน้อย
นะฮะแต่3วัน ทำการถัดมา
อือฮึ
ก็ตีกลับมาเป็นบวกได้
ครับ
ในสัดส่วนที่สูงกว่า
อืม
แล้วก็ระบุด้วยนะฮะว่าแม้ดัชนีหุ้นไทยมีโอกาสผันผวนจากการรอความชัดเจนทางการเมืองอยู่บ้างแต่สิ่งที่น่าจะพอทำให้ใจชื้นได้อยู่บ้าง
อือฮึ
ก็คือ6วันทำการที่ผ่านมานั้นก็ปรากฏว่ามีแรงซื้อนะฮะจากนักทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามาถึง5วัน
อืม
อันนี้5จาก6วันทำการนะ
ครับ
ก็คิดเป็นมูลค่าสุทธิอยู่ที่ 5,300 ล้านบาท และก็หากคำนวณต้นทุนต่างชาติที่มีการซื้อสะสมที่บริเวณ 1,380 จุดเนี่ยตรงนี้เองน่าจะเป็นปัจจัยที่ช่วยพยุงและก็ลดความผันผวนจากกรณีดังกล่าวได้ในระดับหนึ่ง
อืม
อันนี้คือการประเมินของคุณเทิดศักดิ์นะฮะ
ครับ อือฮึ
อันนี้ก็คงต้องย้ำว่าข้อมูลเชิงสถิติเนี่ยหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต
ครับ
มันอาจจะถูกหยิบยกมา
อือฮึ
เป็นไกด์ไลน์
อืม
นะหรือเป็นการ ให้แนวทาง
ครับ
ได้ในเบื้องต้น
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันยังต้องประเมินสถานการณ์ หรือว่าองค์ประกอบแวดล้อมอื่นๆว่าวันนั้นเนี่ย
ครับ
เป็นอย่างไรและวันนี้เป็นอย่างไรด้วย
อืมอืมอืม
นะฮะแต่ก็โอเคถ้าดูจากข้อมูลเชิงสถิติตรงนี้ก็ต้องถือว่า
ครับ
ไม่น่าจะ
อือฮึ
มีประเด็น
อือฮึ
ต้องกังวล มากนักสักเท่าไหร่
อืม
ที่ก็สอดคล้องกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับจากกรุงศรี
ครับ
ที่ก็มองว่าตลาดหุ้นไทยก็อาจจะยังคงมีความผันผวนจากการรอติดตามประเด็นทางการเมือง นะฮะ อย่างไรก็ตามเนี่ย
ครับ
แม้ว่าอาจจะมีการสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ก็จะมี รองนายกรัฐมนตรีขึ้นมาเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีแทน
ครับ
ฉะนั้นก็ไม่น่าจะมี ประเด็นปัญหาหรือความกังวลในแง่ของความต่อเนื่องของการทำงาน
อา อันนี้ก็มองว่าก็ยังมีรองนายกที่ดูอยู่นะครับแต่ถ้ามองอีกมุมนะครับคุณวาฮะถ้าว่าไปแล้วเนี่ยถ้าเทียบเคียงกับคุณประยุทธ์ บิ๊กตู่ก่อนหน้านี้นะครับตอนนั้นเนี่ยเป็นรัฐบาลที่ต่อเนื่องมาจากคสช.ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของพลเอกประยุทธ์จะหยุดไปตอนนั้นก็บิ๊กป้อมขึ้นมาชั่วคราวระยะหนึ่งแต่ว่าในเชิงของความผันแปรตอนนั้นเนี่ยพรรคไม่กระเพื่อมเหมือน
อืม
มันจะเป็นพรรคที่เป็นลักษณะของรวมอยู่ในกลุ่มของค่อนข้างจะหนาแน่นไงในกลุ่มของ พรรคร่วมรัฐบาลในสมัยนั้น
อืม
ซึ่งถ้าดูนะตอนนี้ก็น่าสนใจแล้วครับว่าการหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับอย่าลืมว่าเงื่อนไขของประยุทธ์คุณประยุทธ์ตอนนั้นก็คือว่าครบ8 ปีแล้ว
ครับ
หรือไม่จะอยู่ต่อได้หรือเปล่าอันนั้นแค่นั้นแต่นี่มันเป็นเรื่องของจริยธรรมอันนี้น่าสนใจนะครับว่า
อืม
เงื่อนไขของการยื่นก็ต่างกันและอันที่2คืออย่าลืมตอนนี้มันก็มีพรรคร่วมรัฐบาลที่มาจากหลากหลายอยู่เหมือนกันเอ๊ะตรงนี้จะเป็นแรงกระเพื่อมที่หากว่า คุณเศรษฐาต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วว่าแม้ว่าจะมีรองนายกรัฐมนตรีขึ้นมา เขาเรียกปฏิบัติหน้าที่แทนเนี่ยมันก็ยังมีปัญหาว่าแล้วพรรคร่วมจะกระเพื่อมหรือเปล่า อันนี้ก็อาจจะลองดูนะครับว่าจะมีลักษณะแบบนั้นหรือเปล่าเพราะถ้าเทียบเคียงกันโอเคในแง่ตลาดหุ้นอาจจะดูแล้วตอบรับในเชิงลบไม่มากนักแต่ในแง่ของการเมืองอันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
คือโดยหลักการต้องเป็นรองนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่ง
อืม
นะฮะซึ่งกรณีนี้ก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัย
ใช่ครับ
นะที่จะขึ้นมารักษาการแทน
อืม
ก็ยังอยู่ภายในพารามิเตอร์หรือว่าพื้นที่ของพรรคเพื่อไทย
ใช่ครับ
นะฮะแต่พี่สุภชัยกำลังจะพูดถึงในแง่ของการ control
ใช่
ในแง่ของการควบคุม
อืม
หรือว่ากำกับดูแล
ครับ
พรรคร่วม
ใช่
นะว่าถ้าเป็นกรณีคุณภูมิธรรมเอาอยู่หรือเปล่า
อืมอืมอืม
ใช่ไหมมันจะมีปรากฏการณ์ ซ้อน
<laughs> เออ
หรือว่าแทรกตัวเข้ามา
อาใช่
ในช่วงระหว่างนี้หรือไม่อย่างไร
อาใช่ครับ
ใช่ไหมโอเคอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่คงต้องเฝ้าจับตามองนะฮะ
ครับ
แม่ต้องบอกว่าย้อนกลับไปสมัยบิ๊กตู่นี่
อือฮึ
พอจุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวก็เป็นที่มานะ
อา ครับ
ของวลีเด็ดที่ว่าใจบันดาลแรง
อา
คือบิ๊กป้อมก็ขึ้นมาโอ้โหสดใสเลยปรับลุคใหม่มีการ
อา อา
เอา PR แคมเปญเข้ามา
โอ้โฮ
คือปรับลุคอย่างกับประเทศไทยได้นายกใหม่อย่างนั้นนะ
อ๋อแล้วก็ในแง่ของบิ๊กป้อมตอนนั้นน่ะจำได้ใส่กางเกงยีนเลยนะโอ้ฟิตเปรี๊ยะเลยนะฟิตเปรี๊ยะเลยนะตอนนั้นนะครับ
ฟิตเปรี้ยนี่คือหมายถึงสภาพร่างกายถูกไหม
<chuckles> สภาพร่างกายด้วยสภาพจิตใจด้วยฟิตก่อนเออนะตอนนั้นสภาพจิตใจฟิตแล้วก็
ฟิตปังเลยล่ะ
ฟิตเลยครับตอนนั้นนะครับโอ้โฮครับ
นะ ก็ยุคนั้นเป็นใจบันดาลแรง
อา
รอบนี้ก็อาจจะต้องดูว่าข้าว10 ปีอาจจะเพิ่มพลังให้กับคุณภูมิธรรมได้นะ
อาข้าว10 ปีเออ เออ
เออ
ซาว 15 น้ำ
มันเหมือนกระเพาะปลาไง
อะฮะๆอ๋อ
ยิ่งเก็บนาน เขาก็ว่ามันก็ยิ่งทรงคุณค่า
อ๋อ
ทางโภชนาการมากยิ่งขึ้น
อ๋อ
ยิ่งเก็บนานยิ่งแพง
อา
ข้าว10 ปี
อะฮะ
ก็อาจจะฉันใดก็ฉันนั้น
โอ้โฮ
<laughs> แต่ผมไม่กินด้วยคนนะ
อา อ้าวโอ้โฮซาวต้อง15น้ำอะคุณวาครับอื้อฮือ
จะกี่น้ำผมก็ไม่กิน
อืม เออ
บอกตามตรงว่าไม่กล้า
เออ เออ เออแล้วบ้านเราอะข้าวมีทุก3 เดือนนะบ้านเราเนี่ยข้าวไม่ขาดนะฮะจะไปกินข้าว10 ปีทำไมนะครับ
เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับถ้าพูดถึงภาพรวมของตลาดหุ้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นความเห็นจากทางคุณกรภัทร
ครับ ครับ <coughs>
ก็ยังคงมี หุ้นที่แนะนำนะฮะท่ามกลางความผันผวน ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ก็มองหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการ บริโภคนะอย่างอิชิตัน
ครับ
หรือสินค้าอุปโภคและบริโภคอย่างเบอร์รี่ยุคเกอร์ นะครับมีหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ ปรากฏการณ์ เรื่องของมาตรการทางเศรษฐกิจ
อือฮึ
ระหว่างประเทศเนี่ยอย่างตัว Hana Microelectronics นะก็คุณกรภัทรมองว่าเป็นหนึ่งในหุ้นเด่น
ครับ
Indorama Ventures นะครับหรือว่า IVL Minor International หรือว่า Mint ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว CPO อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับการบริโภคภายในประเทศ และโอสถสภานะครับหรือว่า OSP
อือฮึ
ก็เหล่านี้เป็นหุ้นที่คุณกรภัทรก็แนะนำในช่วงนี้ว่าสามารถเก็งกำไรได้นะครับ มีคุณณัฐพลคำถาเครือผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทย ก็ในส่วนของหุ้นปลอดภัยทางการเมือง
อือฮึ
ก็มองว่าจะเป็นกลุ่ม global play ที่ไม่อิงปัจจัยในประเทศนะครับ ยกตัวอย่างเช่น SCG Packaging หรือว่า SCGP
อือฮึ
ปูนซีเมนต์ไทย PTT Global Chemical นะครับหรือว่า GC แล้วก็จะมีกลุ่ม Defensive Stock เช่นกรุงเทพดุสิตเวชการหรือ BDMS และ Advanced Info Service หรือว่า Advanced รวมถึงตัวของโอสถสภาด้วย
อืม
ส่วนกลุ่มเสี่ยงนะ
ครับ
ก็คือหุ้นที่เชื่อมโยงกับการเมือง ในระดับลึกซึ้ง
อือฮึลึกซึ้ง
คือคุณณัฐพลเนี่ยท่านใช้คำว่าหุ้นที่เชื่อมโยงการเมืองสูง
ครับ อา
แต่เราก็ขอทำให้มันดู
ครับ
มีสีสันมากขึ้นต้องบอกว่าหุ้นที่เชื่อมโยงกับการเมืองอย่างลึกซึ้ง
ครับ
ก็หนีไม่พ้นนะฮะสองหุ้นอสังหาริมทรัพย์
ครับ
SC Asset และแสนสิริ
อืม อา
อันนี้ก็อาจจะเป็นหุ้นที่มีความเสี่ยง
อือฮึ
จากประเด็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้
นะฮะ 2S นะครับ SC กับตัวของแสนสิรินะครับแล้วก็น่าจับตานะครับในความเคลื่อนไหวคุณวาฮะ น่าจับตาในวันนี้เหมือนกัน2หุ้นนี้นะหากสมมตินะฮะว่าศาลไม่รับหรือว่าศาลรับแล้วไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่2หุ้นเนี่ยผมว่าน่าจะตอบรับค่อนข้างจะเร็วนะฮะถ้าเทียบกับหุ้นตัวอื่นๆนะครับหรือถ้าหากว่าศาล รับแล้วก็สั่งให้ไปหยุดปฏิบัติหน้าที่อันเนี้ยจะตอบรับเชิงลบที่เร็วเหมือนกันนะสำหรับ2หุ้นตัวนี้เพราะว่ามันแน่นอนแล้วฮะมันแกะกันไม่ออกในเชิงของหุ้นที่มันเกี่ยวข้องกับการเมืองตรงนี้นั่นเองนะครับ